มันยังอยู่คำแม่ป้า เกือบแขน เพื่อนเขาบ่แน่ใจเพราะว่า
นานไม่หยุดเออ
มันกะเหรี่ยงหลายมันต้องใช้คำว่าแปล
ครับ
นั่นหรอ
แหมน
ทีนี้หมอนี่ก็มักคอยไปมันตลอดเลยที่ว่าแม่เส้ลียงผม
โอ ยคักเลย นั่นแหละ
คำมามันผมแต่งคำว่ามันเลยยากมันกัน
ครับ
โอ้ยผมนึกขนาด
ครับ
ยืนกระเปิบมันบ่แม่นเด้
ได้บุญได้กุศลแม่น
ช่วยเขาแม่เสลียงเข้ามาตัวผม
ครับ โอเคผมคิดว่า
ก็บ่ถูกเด้
วันนี้ผมสิเอาอันนี้เลยนะโทรศัพท์ให้เขาไปถ่ายไปเลยนะถ้าเว้าไปแล้วเขาจดบ่ทันนะผม เนาะเออ ซอย ตามนั้นแหละ เออ
ฝากผมไว้มื้อนี้ฝากผมเฮ็ดดีๆบุญมันตรงนี้
ครับ
ยังเรียนเขาขึ้นจำไว้คำนี้นะ
ครับ ครับผม
ดีที่สุดบ่เกี่ยวกับไผ
ครับ แม่นครับ
อย่างหมู่บ้านเขาบับเขา คุณอาจารย์อยากปรึกษาเรื่องนี้ปรึกษาได้
ครับ
ลูกศิษย์เจ้าก็ดี บ่กล้า ยุบบ่เด้
ครับ
เออได้โอ้ยเยี่ยม เรามีความดีเยอะแต่เฮ็ดบ่ถูกซื่อๆ
ครับ
เว้าบ่เป็น
ครับ
เก่งฉลาดเสียเดียว
อา
แต่ยังโง่จัง ฉลาดบ่เสียจะน้อย มันหาเรา
ก็
ฉลาดจะโง่จะน้อย เอ้าผมไม่ได้สนใจเลยผมได้เงินไหม เพื่อให้มันยุบลงไง ขออนุญาต
อันนี้มันหลวงตาเลยครับเลยอันนั้นบ่
ขอโทษเรื่องเลยนะ ต่อหน้าถามแม่
ครับ บ่ถามแล้วผมโอเคเอามาเลยครับมาเลยมาไม่ทันเนาะ จ้าโอ้ย
ยกน้ำขึ้นยกน้ำขึ้น
อ่าทันไหมเนาะเอาไปแล้วลูกป้าไปข้างหน้าป้า
ไปเลยใจเย็นนะครับใจเย็น
ใจเย็นไม่ต้องรีบนะ
ครับได้บุญทุกคนเลย ไม่ต้องรีบนะครับหลวงตาท่านมาถึงแล้วมาเอาบุญ
อันนี้บ่ เพิ่นเอิญ
โอ้
ข้างหน้า
อ๋อได้
นั่นน่ะ
จองไว้
เออเฮ็ดไหนน่ะให้พี่เทสเบิ่งก่อนได้บ่ล่ะบ่ผ่านบ่ผ่าน พี่เทสบ่ผ่านบ่ผ่านแล้วพี่ให้
โอ้ยดอกเบิดคำเว้าเลย
ไปบ่เป็นเลยบ่
ไปบ่เป็นแล้วบ่
ผมสิเทสบ่ได้ก็เอาไปซะ
สวัสดีญาติทุกท่านทุกคนนะครับ
โอ้ย
พี่ทหารบอกว่า
โอ้ยโทษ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  เนี่ย นั่น
พี่ทหารบอกว่าเสียตั้มแจ้งลูกเพจด้วยนะ ข้างหน้านี้จะไม่มีสัญญาณแล้ว
ก็ขออนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ ขออนุโมทนาสาธุตอนนี้หลวง ตาท่านก็
แล้วนี่กี่กิโลสัญญาณอ๋อ
ที่ผมเราไปได้อีกแค่1 กิโลเอง ไปได้อีก1 กิโลสัญญาณจะหาย
ที่พักตอนแรกนี่ก็ลืมแล้ว
พูดแล้วดิ
เป็นโรงเรียน
สวัสดียามเช้าเพื่อนทุกคนนะครับผมตอนนี้เริ่มมีแดดแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มมีแสงแดดแล้ว
หมดแล้วครับหมดแล้วครับด้านหน้าปล่อยมาเลย หน้าไป สักครู่สักครู่เดี๋ยวจ่าโตกำลังไปข้างหน้าอยู่ เดี๋ยวไปดูรถข้างหน้าไป ถ้าข้างหลังปล่อยมาก่อนก็ได้
เจมส์ให้ชาวบ้านเดินชิดหน่อยนะ
อย่ามองทหารเด้ออย่ามองทหารเด้อ
โอ้โหมัน
มอไซค์ครับ
อ้าวนี่มาเจอกันแล้วเสียดายเลย
ถามว่าหลวงปู่เหนื่อยไหมถามเลยนะ
<laughs>
ว่าเปิดดีหน่อย
ไม่ต้องเปิด พักเลี้ยงใส่ที่ใจก็
ผมมีไหมตาย
หลังหยุดรถนะหลังหยุดรถนะ
นั่งลงเลย ไปไหนเนาะ ขึ้นไม่มี
ไม่ต่อ
สัญญาณไม่มีครับยาว
ขึ้นไม่ค่อยมีเลย
ยาวเลยครับหายาวเลย
ยาวเลย
จะมีทีก็
ขึ้น
เขตติดต่อน้ำเมยที่แบ่งฝั่งไทยกับพม่า
อ๋อถึงจะมี
ก็จะมีจุดหนึ่งแล้วก็ไม่มี ไปจะไปมีจุดหนึ่ง
มีก็ส่วนหน่อย
ช่วงช่องเขาที่สัญญาณผ่าน
ครับครับ สัญญาณลำบากมากเลยครับเนาะผมก็มาเป็น จุด
ๆเอาของนี่ให้หน่อย
ขอขนมนมเนยให้หน่อยครับผม
ของให้หน่อย เดี๋ยวเอาของให้ขนมพวกอะไรนะ
ถ้าไม่ชัดถ้าไม่เลย
ให้คนเนี่ยว่าจะต้องเป็นคนเฒ่าคนแก่คนทก
แม่นคนเขาบ่มี
ว่าจะคนเฒ่าเด้
เออ
คนเขาบ่มี
คนบ่มีก็บ่มีแต่ศรัทธาอยากกราบอยาก
เหมือนผู้เฒ่าเขานั่ง
อ๋อ แม่น
รถไฟฟ้าผมมากน้อยเขา
ครับ
มันเลยคอมเมนต์มานะ
แม่น ครับ
ก็เริ่มดีขึ้นแล้ว ภรรยาก็ยังบอกกล้าว่าผมในเรื่องบางอย่าง
ครับ
กล้าผมเขาเอาคืนเลยเด้ เอาผมเดียวผมไม่ได้เงิน ผมไม่ได้เงินเด้
วันที่11นี่ก็เมื่อแล้วเลย
เออก็ไม่ว่ากันเรื่องเมื่อก็ขึ้นฮอดอยู่ผมบอก
เออ เออแบบแล้ว
เป็นระยะเมื่อที่ว่าฟังอยู่วันที่หนึ่งอยู่มันจะมา13 14นี่ หนึ่งกับเมียหมอเขาเขาเป็นผู้นำสวดกับใครเข้มแข็งอยู่นะ
ครับ
สองบางเรื่องก็ดูแลหมู่พวกหลักนี่อยู่
ครับ
บางอย่างที่ว่าแหละเลาะทุกกลุ่ม
ครับ
ให้แต่เขาเช้ายังให้ผม ยังที่สบายอาจารย์จะฟ้าเข้าไปหรือมันส้นพา ลงตา กูก็เห็นอยู่เขาว่า เขาต้องบอกเราคือเขาบอกเป็นนะเขาพูดว่ามันผมไปบอกพ่อผมไม่ได้บอกเขาเป็นที่ใจแบบนี้นะ
ครับ
แต่เพื่อนแบบผมบอกคนเขา คนหมด
แม่นคนละลาย
บอกเขาว่าโอ้แต่ผมจะพี่กระแจบอกนะที่เขาโอ้อยู่เขาตู้
แม่น
เดินไปนี่เจอแม่น้ำเมยไหมเห็นแม่น้ำเมยไหม
มีครับ
เห็นไหม
เจอครับ
มองเห็นแม่น้ำเลยเนาะ
เดินเลาะเลยครับ
อ๋อ
ข้างหน้านี่ใช่ไหม อีกไม่ไกลเนาะ โอ้ผมจะได้ไปเที่ยวไหมเลิก ไปข้างหน้ามาไปข้างหน้ามา หาที่เข้านะลูกนะ โน้นไปข้างหน้าเลยก็ได้ไปเลยไปข้างหน้าโน้นเลย เป็นอะไรที่หาได้ยากเนาะมีโอกาสยากนะหลวงตาท่านมาหา มา ไม่มีอะไรก็มากราบได้นะครับ อันนี้ก็ไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube เป่าถินถิ่นภูไทยนะครับแล้วก็ทางเพจ Facebook ไลฟ์ด้วยก็ขออนุโมทนาสาธุอันนี้หมู่บ้านเขาเรียกหมู่บ้านอะไรครับเนี่ย
บ้านเชียนแก้วครับ
ฮะ
แม่สองครับแม่สองเชียนแก้วครับ
อ๋อไม่ส่งเชียงแก้วเนาะหลวงตาท่านเดินมาถึงนี่นะครับเดิน เดินทุดงมาถึงนี่เลยนะ โอ้ เอาไหวไหมไปข้างหน้าเลยลูกไหวไหม โอ้ที่จริง ไปข้างหน้าเลยลูกไปค่อยๆไปค่อยๆไป ที่จริงต้องไปจอดรถข้างหน้านะถ้าจอดข้างหลังแล้วจะไม่ทัน ไปเลยครับคุณน้าก็ไปข้างหน้าเลยไปหนูป้าไปหนู มาที่หลังเนาะ เนี่ยพื้นที่มันจำกัดเนาะไปเลย ไปเลยต่อกันไปนะต่อกันเลยลูก
ยกน้ำขึ้นครับ อันนี้วางจับ
เอามาไหม นี่เข้ามานี่ก็ได้นี่ มาออกมานี่ออกมานี่แล้วไปโน่นเลย ออกมานี่แล้วไปโน่นนะจะได้
ถวายหลวงตานะครับ
นั่งตรงๆนะครับนั่งตรงๆเด้อไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะครับ เดี๋ยวขึ้นนะครับ ถอดหมวกด้วยลูกถอดหมวกด้วย เสื้อดำถอดหมวก
ลมถอดหมวกลมถอดหมวก
นั่งตัว เจอกันเมื่อวานนี้เนาะ อันนี้ของใครเนี่ยสองคนนี้ เนี่ยสาธุมาเจอกันอีกแล้วเอา แสดงว่าขี่รถเพิ่งตามมาเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อวานนี้เจอเดี๋ยวสวัสดีจ้าเนี่ยสวัสดีจ้า อนุโมทนาสาธุเลยนะครับ
รถคันนี้ไปที่ประมาณ
ผมต้องกลับไปเอารถนะครับนะ สุดยอดเลย ไหวไหม ไหว